สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวงท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวงสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่ห์นางรำมีทั้งหมด3เรื่องคือเพลิงภูหมอกใต้เงาบุษบาและพันธะลวงอีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องอื่นๆของรสิตาเพียงพิณได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณและ Twitter รสิตาไรเตอร์พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงตอนที่8รถไฟชนกันเป็นเช้าที่มาทวีตื่นขึ้นมาอย่างไม่สดชื่นเอาเสียเลยทั้งที่บ้านของเธออยู่ท่ามกลางธรรมชาติอากาศสดชื่นเย็นสบายปกติมานอนที่บ้านเมื่อไหร่หญิงสาวจะลุกขึ้นไปยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นหน้าระเบียงห้องนอนตอนเช้าทว่าวันนี้แม้แสงแดดส่องผ่านกระจกที่ผ้าม่านเปิดแง้มเอาไว้เจ้าของร่างอรชรก็ไม่มีอารมณ์จะลุกขึ้นแต่อย่างใดได้แต่นอนพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นกระทั่งได้ยินเสียงข้อความเข้ามาในมือถือจึงหยิบขึ้นมาดูพี่ปัดบอกให้ส่งเบอร์เขาให้สองนะแล้วเขาก็ขอเบอร์สองไปแล้วด้วยเห็นว่ารับปากพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเอาไว้ตอนท่านชวนไปทานข้าวที่บ้านเลยขอเบอร์สองเห็นข้อความจากกัญญานันท์แล้วก็ได้แต่ทิ้งมือถือลงอย่างอ่อนใจไม่นึกอยากให้ปัทวิกรมาที่บ้านของเธอเลยสักนิดสังหรณ์ในใจบอกเธอว่าเรื่องราวคู่มั่นจอมปลอมจะไม่จบลงแค่ที่พี่สาวของเธอแน่แม้แทบจะไม่อยากลุกจากเตียงนอนไปเผชิญหน้ากับมาลินีในเวลาอาหารเช้าแต่มาทวีก็ต้องขยับตัวเพราะไม่อยากทำตัวให้ผิดปกติจนอีกฝ่ายหาเรื่องค่อนขอดได้อีกจึงลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยท่าทางเหนื่อยหน่ายใจร่างโปร่งระหงในชุดข้าราชการเรียบร้อยเดินลงจากบันไดไปก่อนมาทวีที่ก้าวออกมาเห็นอีกฝ่ายหยุดกึกรอให้พี่สาวลงไปแล้วจึงถอนหายใจแล้วเดินตามไปอย่างช้าๆวันนี้เป็นวันจันทร์โรงเรียนของเธอหยุดทว่าเป็นวันทำงานต้นสัปดาห์ของพี่สาวคิดไปแล้วมาทวีก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานของพี่สาวเธอแต่ละคนไปทำงานกันสภาพอย่างไรเพราะส่วนใหญ่ต่างก็ทำงานข้าราชการมีเพียงบางคนที่มีธุรกิจของตัวเองหรือทำงานบริษัทใหญ่ๆเพราะคนระดับพรชิตาไม่คบหาคนธรรมดาทั่วไปแน่นอนนอนหลับฝันดีไหมล่ะนั่นไงมาแล้วความประชดประชันนี่คงต้องได้ยินจนกว่าเธอจะกลับไปพักที่โรงเรียนนั่นล่ะค่ะ มาทวีเลือกที่จะตอบสั้นๆเพื่อจบปัญหาและตอนนี้บิดามารดาก็เข้ามาในห้องอาหารแล้วด้วยเมื่อคืนกลับดึกกันไหมลูกคุณปัดมาส่งใช่ไหมจ๊ะแม่เลี้ยงมารตีถามลูกสาวสองคนเพราะฝากฝังไว้กับชายหนุ่มสองสาวเหลือบมองตากันแล้วมาลินีก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยอมพูดคนเป็นน้องจึงตอบค่ะคุณปัดนี่ดูดีจริงๆเลยนะแม่จำคุณกลางได้รายนั้นแพรวๆเจ้าเล่ห์เชียวแต่พี่ชายนิ่งๆสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่น่าเชื่อถือกว่ามารดาพูดขึ้นแล้วก็เอื้อมมือมาจับมือของลูกสาวคนโตหนึ่งมองได้ดีถูกใจแม่มากเลยคนนี้คำพูดของมารดาทำให้มาลินีกระตุกยิ้มมุมปากขณะที่มาทวีกลืนน้ำลายลงคอสายตาลอกแลกไม่สบายใจกลัวว่าพี่สาวจะหลุดอะไรออกมาอย่าเพิ่งเร่งรีบไปเลยคุณเจอกันไม่กี่ครั้งคุยกันจริงจังก็แค่เมื่อคืนเองเรายังไม่รู้จักเขาเท่าไหร่คุณปัดเขาอาจจะมีคนที่คบหาอยู่ด้วยก็ได้พ่อเลี้ยงเอ่ยเบรกสองแม่ลูกเอาไว้ไม่อยากให้แสดงออกมามากจนเกินไปนักเพราะอย่างไรเสียก็เป็นผู้หญิงแม้ถ้าเขามาตามคำชวนของดิฉันก็หมายความว่าเขาสนใจลูกสาวของเราอยู่เหมือนกันจริงไหมคะมาลินีแอบคิดในใจว่าสนใจนะใช่แต่ไม่ใช่เธอเขาอาจจะเกรงใจทางบ้านเขาก็มีหน้ามีตายังไงก็คงรู้มารยาทอยู่แล้วโถพ่อเลี้ยงก็เข้าข้างลูกสาวเราบ้างสิคะลูกหนึ่งสวยเก่งการงานดีสักขนาดนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่บอกให้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเพราะเราก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณปัดเขาเท่าไหร่พ่อเลี้ยงอยากให้ค่อยๆดูกันไปมากกว่าไม่ใช่ท่านมองว่าปัฐวิกรเสียหายอะไรออกจะคิดว่าดูเหมาะสมกับลูกสาวคนโตของท่านไม่น้อยเช่นกันแต่เพราะฐานะสังคมทางบ้านของเขาก็ไม่ธรรมดาออกตัวมากเกินไปทางด้านปัฐวิกรอาจจะมองไม่ดีนักเอาเถอะพ่อเลี้ยงจะใจเย็นก็ได้ค่ะแต่ดิฉันเชียร์ลูกหนึ่งกับคุณปัดเต็มตัวมาทวีแซงเกาหัวตัวเองหันไปมองอีกฝ่ายแล้วแอบถอนหายใจรู้สึกปวดหัวขึ้นมากระทันหันเธอต้องทำอะไรสักอย่างไม่อย่างนั้นได้โดนพ่อกับแม่ดุแน่หากเรื่องปัฐวิกรหลุดจากปากพี่สาวสวัสดีครับคุณสองอาทิตย์ทักทายอย่างอารมณ์ดีเขาแมมชื่อหญิงสาวเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ติดต่อคุยงานกันตอนที่มาทวีพาเด็กๆมาแสดงในงานที่เขาดูแล เพราะถูกใจความสวยความน่ารักของอีกฝ่าย เมื่อชื่อของเธอโชว์ขึ้นมาบนหน้ามือถือ เขาก็เอ่ยทักทันที สวัสดีค่ะ มาทวีทักกลับมาเสียงเบาก่อนจะพูดต่อ พอดีสองจะชวนคุณอาทิตย์ไปทานข้าวที่บ้านเย็นนี้นะคะ ครับครับ คนที่อยู่ๆส้มก็หล่นตรงหน้า ถามซ้ำอย่างงุนงง คือว่าวันนั้นคุณอาทิตย์เองก็ช่วยสองเหมือนกัน แล้วที่บ้านจะเลี้ยงอาหารเย็นคุณปัด สองคิดว่าน่าจะเลี้ยงคุณอาทิตย์ด้วย ก็เลยโทรมาชวนนะคะ ชายหนุ่มได้ฟังแล้วก็ยิ้มออกมาที่หญิงสาวคิดถึงเขา แต่ก็อดเกรงใจไม่ได้ ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับ ถ้าคุณไม่รีบพาเขาออกไป ก็ยังคงคาราคาซังกันอีกนาน ยังไงสองก็อยากขอบคุณค่ะ มาทวียืนยัน คนฟังรู้สึกดีที่หญิงสาวที่ตนสนใจเอ่ยชวน และเป็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดอีกฝ่ายมากขึ้น จึงตอบตกลง มาทวีให้อาทิตย์มารับตนเอง เพราะเขายังไม่เคยไปบ้านของเธอ แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อยืนส่งนักเรียนกลับบ้านอยู่หน้าโรงเรียน แล้วเห็นรถของกิตติกรมาจอด ซึ่งปัฐวิกรใช้รถของน้องชายเขา หญิงสาวหน้าซีดทันที ขณะที่กัญญานันท์ทักพี่ชายเสียงใส พี่ปัดร่างสูงใหญ่ของปัฐวิกรเข้ามากอดน้องสาวที่ไม่ได้เจอกันนาน ส่วนมาทวีก็จำต้องยกมือไหว้อีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะกระซิบบอกว่าไปรอข้างใน เพราะน้องสาวกับเพื่อนยังส่งนักเรียนอยู่กับพนักงานต้อนรับ รอไม่นานสองสาวก็กลับเข้ามาด้านใน พอเหลือนักเรียนคนเดียว พนักงานสามารถดูแลได้ ส่งนักเรียนเรียบร้อยแล้ว อีกฝ่ายก็กลับบ้านได้ มารับสองไปบ้านหรอคะ กัญญานันท์เอ่ยถามพี่ชายทันที เธอรู้ว่าวันนี้พี่ชายจะไปบ้านเพื่อนตามคำชวนของพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยง เพราะเขาเคลียร์งานเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ชายหนุ่มมาก็ทำงานที่ข้างค้างของกิตติกร เพิ่งจะมาหาเธอก็วันนี้ล่ะ ครับ มาทวีกัดริมฝีปากล่างด้วยความลำบากใจ เหลือบมองนาฬิกาที่ผนัง ก็เห็นว่าเป็นเวลาที่อาทิตย์เองก็คงเลิกงานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าชายหนุ่มออกมาหรือยัง เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำให้นะคะ เธอพูดขึ้น พยายามที่จะเลี่ยงออกไปเพื่อโทรหาอาทิตย์ ไม่เป็นไร ผมเอามาแล้วนี่ไง ตาคู่กลมโต เหลือบมองบนโต๊ะต้อนรับเตี้ยๆ ตรงหน้าชายหนุ่ม ก็เห็นมีแก้วน้ำวางอยู่ ไม่คิดว่าเขาจะบริการตัวเองเรียบร้อยแล้ว คุณจะทำอะไรอีกไหม หรือไปกันได้เลย ปัฐวิกรถามขึ้น เพราะการนัดกับผู้ใหญ่ควรไปถึงก่อนเวลา ฉัน มาทวีไม่รู้จะอ้างอะไร เอาเข้าจริง เธอไม่รู้ว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรด้วยซ้ำ เพราะไม่คิดว่าปัฐวิกรจะแวะมาที่นี่ก่อน เวลานี้หากถึงหัวตัวเองก็คงทำไปแล้ว ไปเลยก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรแล้ว กัญญานันท์เป็นคนพูดขึ้น ทำให้พี่ชายหันมาทางน้องสาว ว่าแต่น้องก้อยไปด้วยกันไหม ก้อยว่าไปด้วยกันดีกว่า มาทวีขัดเพื่อนขึ้นมา เพราะความจริงเธอชวนอีกฝ่ายแล้ว แต่กัญญานันท์ก็เอาแต่บอกว่าเกรงใจบิดามารดาของเธอ ฉันชวนแล้ว แต่ก้อยก็เอาแต่ปฏิเสธค่ะ ปัฐวิกรถอนหายใจก่อนที่จะบอกไปด้วยกันเถิดน้องก้อย เมื่อพี่ชายใหญ่ตัดสินใจให้อย่างนี้ กัญญานันท์ก็แย้งไม่ออก ตอนนั้นเองก็มีเสียงแตรรถดังขึ้นหน้าโรงเรียน มาทวีสะดุ้งนิดๆทันที แต่ในเมื่อกัญญานันท์ยอมไปด้วยแล้ว เธอก็คงขึ้นรถไปกับอาทิตย์ได้ ส่วนสองพี่น้องก็ไปด้วยกัน ทุกอย่างลงตัวทำให้หญิงสาวใจชื้นขึ้นมา ทว่าเสียงเปิดประตูกระจกกับร่างโปร่งระหงที่ก้าวเข้ามาพร้อมเสียงทักทายทำให้มาทวีถึงกับนิ่งงัน สวัสดีค่ะ เห็นรถคุณปัดข้างนอก มาลินีเข้ามาพร้อมกับสีหน้าไม่ค่อยแช่มชื่นนัก บ่งบอกว่าการได้มาเห็นปัฐวิกรมารับน้องสาวตัวเองไม่ใช่สิ่งที่น่าพอใจนัก จากนั้นอาทิตย์ก็ตามเข้ามา ชายหนุ่มไหว้ปัฐวิกรแล้วก็เอ่ยเข้าเรื่องทันที อย่างคนที่ไม่รู้ว่าเวลานี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ชวนกระอักกระอ่วน แล้วนี่เราจะไปรถใครดีล่ะครับ ปัฐวิกรหลีตาลงอย่างสงสัย แม้ไม่ได้เอ่ยถามอะไร แต่เหมือนมาลินีจะอยากบอกเขาเองยายสองชวนอาทิตย์ไปด้วยนะคะ เขาทักฉันตอนจะกลับพอดี ฉันก็เลยมาด้วย เพราะวันนี้ให้รถที่บ้านมาส่ง แล้วก็มารับ เพราะยังไงรถก็ต้องมารับยายสองด้วยกันอยู่แล้ว ก็เลยขี้เกียจขับเอง มาลินีบอกแล้วยักไหลตอนนี้โทรไปบอกแล้วล่ะค่ะว่าไม่ต้องมาแล้ว มาทวีใจหายวาบเมื่อปัฐวิกรหันมามองหน้าเธอด้วยสายตาคมดุที่ดูคุกรุ่น แม้เขาจะไม่พูด เธอก็รับรู้ได้ถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน สองเห็นว่าวันนั้นคุณอาทิตย์เองก็มีส่วนช่วยสอง คิดว่าไหนๆที่บ้านก็ชวนคุณปัดไปทานข้าวอยู่แล้ว ก็เลย แม้ตอนที่ฉันบอกจะเลี้ยงขอบคุณคุณปัด เธอยังบอกว่าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้เรื่อง แต่แล้วก็ชวนอาทิตย์ไปเลี้ยงขอบคุณเนี่ยนะ พี่สาวถามขึ้นหน้าตาย ทว่าน้องสาวกลับหน้าซีด อาทิตย์มองสองสาวพี่น้องสลับกันไปมาอย่างไม่เข้าใจ คุณพ่อคุณแม่ชวนคุณปัดเพราะอยากเจอ ทีนี้อาทิตย์ไปด้วยจะบอกยังไงล่ะ คือคุณหนึ่งจะบอกว่าสรุปแล้วผมไม่ควรไปหรือครับ คนที่ไม่รู้อะไรถามขึ้นด้วยความงุนงง ไม่รู้สิ มาลินีบอกปัด พร้อมกับเชิดหน้ามองน้องสาวว่าอีกฝ่ายจะแก้ตัวอย่างไรทว่ามาทวีได้แต่ยืนสงบขยับปากนิดๆแต่พูดไม่ออกนั่นทำให้คนเป็นพี่สาวยกยิ้มมุมปากแล้วเหลือบไปมองทางปัฐวิกรณ์ก็เห็นชัดว่าเขากำลังโมโหน้องสาวของเธอแต่พยายามเก็บสีหน้าเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นผมกลับก็ได้นะครับอาทิตย์บอกด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยดีนักเมื่อเห็นว่าตัวเองเป็นส่วนเกินจึงค่อนข้างเกรงใจปัฐวิกรณ์ที่สำคัญพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงจะมองเขาอย่างไรหากเขาเสนอหน้าไปโดยที่ท่านไม่ได้เชิญแต่สองอยากขอบคุณคุณอาทิตย์ด้วยจริงๆนะคะมาทวียืนยันด้วยความตั้งใจของตัวเองความเงียบเกิดขึ้นในส่วนต้อนรับชั้นล่างแต่ละคนต่างมองหน้ากันอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไปด้วยกันนี่แหละครับยังไงคุณก็ช่วยสองด้วยอยู่แล้วปัฐวิกรณ์เอ่ยขึ้นอย่างตัดสินใจถึงเขาจะไม่พอใจแต่ก็เห็นด้วยว่าอย่างน้อยมาทวีก็ควรขอบคุณอาทิตย์และเขาก็อายุมากที่สุดในนี้จะทำตัวไม่มีเหตุผลคงไม่เหมาะที่สำคัญเขาหาทางจัดการคนที่เอาแต่ใจตัวเองคิดจะดื้อกับเขาทีหลังได้หลังจากปัฐวิกรณ์สรุปสุดท้ายทั้งหมดก็เดินทางไปยังบ้านของพ่อเลี้ยงสราโดยมาทวีกับมาลินีไปกับอาทิตย์และปัฐวิกรณ์ไปกับกัญญานันท์แล้วก็ตกลงกันว่าจะบอกพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงว่ามาลินีชวนอาทิตย์มาเองเพราะชายหนุ่มค่อนข้างสนิทกับปัฐวิกรณ์ที่เป็นพี่ชายเพื่อน เพื่อปัฐวิกรณ์จะได้ไม่เกรงจนเกินไปซึ่งความคิดนี้เป็นของปัฐวิกรณ์ชายหนุ่มขอให้มาลินีช่วยพูดนั่นทำให้หญิงสาวไม่อาจปฏิเสธได้ จบตอนที่ 8 รถไฟชนกันในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมกดติดตามนะคะและโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ